สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่อง การบอกอ่านและเขียนเศษส่วน โดยที่ตัวเศษน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนนะคะอ่ามาเริ่มกันเลยค่ะ
เริ่มกันเลยนะคะ ในเรื่องการบอกอ่านและเขียนเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนนะคะอ่ะครูกำหนดให้มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสหนึ่งรูปนะคะ ทีนี้ครูแบ่งออกเป็นสี่ส่วนที่เท่ากัน จะเห็นว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีขนาดที่เท่ากันเลยนะคะ ภายในนะคะอ่ะทีนี้แต่ละส่วนนั้นนะคะ เราจะได้ว่าแต่ละส่วนนั้นเป็นหนึ่งในสี่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหมายถึง หนึ่งรูปนะนะคะจะ อ่าจะเป็นหนึ่งส่วนจากสี่ส่วนของรูปที่เราแบ่งมาอ่าพอเข้าใจไหมอ่ะต่อไปนะ หนึ่งในสี่เนี่ยแขนอ่าเขียนแทนด้วยว่าเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะทีนี้หนึ่งตัวเนี้ย เราจะเรียกว่าตัวเศษส่วนสี่ตัวนี้นะคะเราจะเรียกว่าตัวส่วนค่ะอ่ะ มาดูตัวอย่างนะคะอะไรคือตัวเศษตัวส่วนมาดูนะ สมมติครูมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาอ่ะครูแบ่งให้เป็นสี่ส่วนเหมือนกัน สี่ส่วนเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็นตัวส่วนแต่ถ้าเป็นตัวเศษก็คือถ้าเกิดมีการแรงเงาเกิดขึ้นแบบนี้ เราจะอ่านรูปอันนี้ว่าเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองอ่ะ เข้าใจไหมคะอ่ะต่อไปนะคะเศษหนึ่งส่วนสี่อันนี้ อ่านว่า หนึ่งอ่านว่าเศษหนึ่งนะคะ สี่ตัวนี้อ่านว่าส่วนสี่สรุปเศษหนึ่งอ่านว่าสรุปอ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสี่อ่ะต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างของการเขียนเศษส่วนนะคะที่ระบายสีนะคะ อ่ะมีรูปวงกลมมาหนึ่งรูปแบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะแสดงว่าส่วนของเราคือเป็นส่วนสามและ แต่ว่ามาดูเศษเศษมีการแรงเงาอยู่หนึ่งรูปแสดงว่าเศษของเราคือหนึ่ง เราจะเขียนแทนรูปนี้ว่าเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ อ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสามค่ะต่อไป อ่ะมาดูที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะถูกแบ่งออกเป็นห้าช่องก็แสดงว่าเป็นส่วน ห้า ทีนี้มีการแรงเงาทั้งหมดสองรูปแสดงว่าตัวเศษจะต้องเป็นสองนะคะเพราะฉะนั้นรูปนี้นะคะจะเขียนแทนด้วยสองส่วนห้าอ่านว่าเศษสองส่วนห้านะคะต่อไปค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะแบ่งออกเป็นหกส่วนที่เท่าเท่ากัน เราหกส่วนที่เท่ากันก็คือจะต้องส่วนด้วยหกนั่นเองทีนี้มีการแรงเงาไปห้ารูปเพราะฉะนั้นตัวเศษก็คือเลข ห้าเพราะฉะนั้นจะเขียนแทนด้วย เศษห้าส่วนหกอ่านว่าเศษห้าส่วนหกค่ะ อ่าต่อไปนะคะ ต่อไป อ่ามาดูการเขียนรูปที่แสดงเศษสองส่วนหกนะคะอาจจะมีได้หลายรูปแบบนะคะมาดูตัวอย่างนะคะอันนี้จะเป็นวงกลมนะคะที่แบ่งออกเป็นหกส่วนที่เท่าเท่ากันนะคะจะเป็นหกส่วนที่เท่ากันก็คือเศษหกนั่นเองส่วนแรงเงา สองส่วนก็คือเป็นตัว เศษนั่นเองอ่าต่อไปนะคะอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีการแบ่งหกส่วนก็คือ ส่วนหกนั่นเอง แรงเงาสองส่วนก็คือเศษสองอ่ะพอเข้าใจไหมคะอ่ะรูปต่อไปก็เหมือนกันนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบ่งออกเป็นหกส่วน ถูกแรงเงาไปสองส่วนก็คือเศษสองส่วนหกเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะมาดูที่รูปสามเหลี่ยมนะคะแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะหกส่วนเหมือนกันนะคะ แรงเงาสองส่วนก็คือเศษสองส่วนหกเช่นเดียวกัน